สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะมาย่างเนื้อนะคะ นี่ค่ะ แต่แม่ทินจะมาทำ น้ำจิ้มก่อนนะคะ ก็จะมี น้ำปลา ดีขมนะคะ ข้าวคั่ว ทำง่ายๆค่ะ พริก ต้นหอมผักชีก็หั่นลงเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าอยากหวานก็ใส่น้ำตาลลงนะคะ แต่นี่แม่ทินทำน้ำจิ้มขมก็เลยไม่ต้องใส่นะคะ เน้นขมไว้ จิ้มก็เป็นอันเสร็จนะคะ ตอนนี้แม่ทินจะมาหมักเนื้อนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวนะคะ ถ้าหมักแบบบ้านๆน่ะไม่ต้องใส่อะไรหมดนะคะ ใส่เกลืออย่างเดียวแล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มขมนะคะ จริงๆแล้วแม่ทินอยากได้เสือนะคะ เสือร้องไห้ แต่พอดีเขาไม่มี เขามีแต่เนื้อ เขาบอกก็มีแต่ตรงเนี้ยที่นุ่มหน่อย ไปสายหน่อยค่ะ ก็เลย เนื้อเขาหมด เก็บนะคะ อยู่ข้างหลังควันขโมงโสงเสงแล้วหายใจไม่ออกแล้วค่ะเช้าของแม่ทินก็เสร็จแล้วนะคะ มีเนื้อย่างนะคะ แล้วก็มีไข่ ผักก็อยู่หลังสวนนะคะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะคะ อันนี้น้ำจิ้มขม บ้านนี้ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ทินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ